ได้เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ปลูกเมลอนหมู่ใหญ่รวมใจพัฒนาอำเภอลาดบัวหลวงนะครับ วันนี้ทางละออฟาร์ม ได้เป็นตัวแทนของกลุ่มผู้ปลูกเมลอนหมู่ใหญ่รวมใจพัฒนาของอำเภอลาดบัวหลวง มาออกร้านนะครับ งานเขามีวันที่หก เจ็ด แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ งานเนี้ยคนคับคั่งพอสมควรนะ ขายดีพอสมควรเชียวแหละ เราอะเป็นตัวแทนของกลุ่มนะ มาวันที่หกและเจ็ด ก็มีเมลอนปั่นและผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม และผลิตภัณฑ์ที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขาไปส่งเสริมไว้ มีข้าว มีมะม่วง เราก็นำสลัดของเรามาขายด้วยนะ งานเนี้ยสลัดถุงใหญ่ถุงโตเลยแหละ ตกบ่ายโมงละ ของเกลี้ยงเลยนะที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย ไม่เหลืออะไรเลย ไม่รู้วันที่แปดจะมีอะไรมาขายหรือเปล่า แต่โชคดีนะ ที่เขามีโครงการโฉนดเลขที่หนึ่ง มาทอดกะหรี่ปั๊บกัน สดสดที่นี่เลย ส่วนโซนของเราอะของหมด คาดว่าวันที่แปดก็คงจะไม่ได้มาแล้วล่ะ ไม่มีเหลือเลย พอดีกับงาน Field Day ที่สวนเมลอนละออฟาร์ม ถ้าใครว่างก็เชิญได้นะ ละออฟาร์มเนี่ยให้ความร่วมมือดีๆกับประธานกลุ่มหมู่ใหญ่รวมใจพัฒนา เขาขอให้มาเราก็มาให้นะครับ ชอบอยู่แล้วงานกรุงเทพเนี่ยมันถนัดนักแล แต่ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นงานด่วนไม่ได้ลงขายก่อน ไม่งั้นก็คงผิดหวังกันเป็นแถบๆแหละ เพราะมีของน้อย จะว่าน้อยก็ไม่ใช่นะ ขายดีมาก บ่ายโมงเกลี้ยงหมดแล้ว แม้กระทั่งน้ำปั่นนะ ไม่เหลือเลย ต้องขอบคุณพทช.จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ที่ให้โอกาสกับเรา เรายินดีรับใช้สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดของพระนครศรีอยุธยาเสมอนะครับ ถ้ากลุ่มใหญ่เขาไม่ไปเนี่ยบอกเราได้ ถ้ามีโอกาสปีหน้าเจอกันนะครับ สำนักงานปฏิรูปที่ดิน ยินดีต้อนรับเสมอ ที่กทมเนี่ยอยู่ใกล้ๆกระทรวงเกษตรนี่แหละ มาเจอกันได้ ละออฟาร์ม